สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เดือนหน้านะครับกันยายน 10 ปีครึ่งนะครับแน่นอนนะส่วนหนึ่งที่เรารอกันนะครับก็จะเป็น Ranger แสงมืดเก่านะครับซึ่งแสงเก่านะครับก็มีการ spoil จากทางการเรียบร้อยนะครับแน่นอนที่การันตีฟันธง 100% จริงๆนะครับโดยความที่ว่าคำใบ้เนี่ยคือเป็น Ranger ธีมอียิปต์นะครับซึ่งมันมีตัวเดียวในเกมนะครับไม่ว่าจะตีลังกาในมุมมองไหนนะ ก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยอนูบิสนะครับก็คือการันตีละ1ตัวนะเดี๋ยวเอาไว้รีวิวให้ดูหลังจากนี้นะครับ Ranger ธีมอียิปต์ของธาตุแสงนะครับคือตอนที่มันออกมาใหม่ๆคนก็คงจะเห็นรูปกันอยู่แล้วครับนี่ธีมอียิปต์ชัดไม่รู้จะชัดไงนะฉะนั้นการันตีแน่นอนครับส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยจากคำใบ้นะครับเขาใบ้ว่าเป็น Ranger ที่คนไทยชื่นชอบเดี๋ยวผมขอดูโพยอีกทีนึงนะเพราะว่าเขาเขียนเอาไว้แบบตามนั้นจริงๆเลยนะครับว่า เป็น Ranger ที่คนไทยชื่นชอบ นะครับคือมันไม่มีเรียกได้ว่าอะไรวะ มันไม่ได้มีแบบสอบถามนะครับไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นที่จะทำให้รู้นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะฟันธงว่าจะเป็นตัวไหนนะครับแต่ว่าเมื่อเราตีความแบบนี้ว่า ไกรทองเนี่ยมันเป็นธีมของคนไทยซึ่งพอตีความหมายมาแบบนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไกรทองแหละส่วนตัวผมให้ 100% ตั้งแต่แรกเห็นเลยนะส่วนใครที่คิดว่าจะพลิกล็อกไปเป็น ไอซูเปอร์ไอดอลคือถ้าเกิดจะบอกว่าซูเปอร์ไอดอลคนไทยชื่นชอบไม่รู้จะชอบด้วยเหตุผลอะไรนะเพราะว่าถ้าเกิดชอบด้วยความเก่งกาจเลยเนี่ย ให้เป็นตัวเบลล็อกดีกว่าไหม นะครับเบลล็อกนี่น่าจะ ดูเข้าเขากว่านะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นไกรทองเดี๋ยววันนี้ลองมาใช้งานดูกันนะครับว่าบราวไกรทองนะปัจจุบันเนี่ยบนท็อปต้นน้ำไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเกมเล่นเกมต้อนรับคือแทบไม่เห็นเลยนะครับว่ามันยังใช้งานดีอยู่ไหมออกมาเนี่ยน่าจะเปิดไหมหรือว่าควรจะทำ9ดาวแม็กไหมนะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ซึ่งผู้เล่นนะที่กลับมาไม่มี ID เล่น ID ไม่ไหวนะอยากจะได้ ID มาร่วมเล่นกับคนอื่นๆเลยนะครับแบบว่าช่วงนี้ก็ คึกคักกันอยู่นะครับรอ10 ปีครึ่งกันนะครับก็แนะนำร้านซื้อขายดีเกมเรนเจอร์ร้านนี้เลยนะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์ครับไปหาซื้อได้เลยครับ ID สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยไปเลือกเลยครับโคโรโบแสงมืดเกียร์โดนแน่นอน combo ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์จำนวน ID เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอยากได้แบบไหนก็ไปดูครับหรืออยากได้เพิ่มเติมก็รีบสอบถามไปที่ร้านทาโร่เรนเจอร์ได้เลยครับจะขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ID สวยสะอาดราคาร้อนผูกลายนะจะซื้อจะขาย ID เกมเรนเจอร์ต้องทาโร่เรนเจอร์เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยครับมีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆหรือว่าสาย ID ก็ห้ามพลาดนะที่ร้านทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับ ใครจะมีคำแนะนำคิดเห็นยังไงก็มาบอกกันได้นะเพราะว่าคำว่า Ranger ที่คนไทยชื่นชอบมันตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับนอกจากตัวนี้นะครับด้วยความที่ว่าเป็นธีมไทยตั้งใจเลยครับว่าเป็นธีมไทยนะทางที่ญี่ปุ่นก็ไม่เข้าใจว่ามันคือธีมอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นธีมไทยนะแล้วก็ออกมาพร้อมกับเกียร์ไกรทองซึ่งเน้นย้ำอีกครั้งครับเมื่อวาน stream นะแล้วก็ทำคลิปไปก็ยังมีคนบอกว่าเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นการนำเกียร์ ดาบราชาจระเข้ก็คือเกียร์ปืนเกียร์ไกรทองเกียร์ดาบไกรทองครับจะมาไหมนะครับก็ เดือนที่แล้วเขาบอกว่าไม่มาผู้พัฒนาบอกว่าเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างจะโกงนะครับก็เลยไม่เอากลับมานะครับก็เลยเอา Ranger กลับมาแทนนะฉะนั้นเนี่ยมันตรงกับธีมไทยก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ครับส่วนการใช้งานในยุคปัจจุบันด้วยความที่ว่า Ranger ออกมายังไม่ได้ถึงขั้นเก่ามากนะออกมาครั้งแรกเป็นพฤษภาปี66นะครับ Ranger ก็เกือบจะปีครึ่งแค่นั้นเองเพิ่งจะเป็นปีนิดๆเองนะเพียงแต่ว่าบน top ตำนานเนี่ยณปัจจุบันนะครับก็ต้องใช้คำว่าไม่เห็นแล้วนะครับไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่งนะแต่ผมมองแบบนี้นะครับยุคปัจจุบัน combo มันหลากหลายมากๆนะครับหรือตัวที่ไม่ได้มี combo แต่ยังใช้งานได้ดีเลมนี่ยังเห็นอยู่เยอะนะเพราะว่าผลักไปยังแนวหลังครับยิ่งถ้าเกิดได้ลัดด้วยนะบวกผลักไปยังแนวหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะโกง อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มี damage พวกในตัวครับคือเราสังเกตนะว่าหยุด5เนี่ยจะเป็น combo ที่ตึงมากที่สุดเลยนะครับ นะครับส่วนการบินนะด้วยความที่ว่าบินดุมากๆนะครับก็ตัวการบินก็เลย ถูกนำมาใช้นะอย่างนี้นะที่เราพูดใน stream เมื่อวานนะครับว่าเกียร์ดาบไกรทองครับเขาลงทุนมากเอาไปใส่กับตัวมูลน้ำหนักตั้งใจว่าจะยิงบินให้แบบไม่เหลือซากเลยนะครับฉะนั้นดูตามนี้นะครับว่า combo หยุด5จะถูกใช้กันเยอะมากนะส่วนม็อบเนี่ย ผมยังไม่ได้รีวิว ล่าสุดนะครับคือส่วนตัวผมก็ยังมองว่าม็อบก็คือ damage ก็ทั่วๆไปนะครับ buff ก็มีข้อดีนะตรงที่เพิ่มพื้นที่การใช้ skill 25% นะครับแล้วก็รอบสังหารปล่อยตัวมาเยอะก็รอบสังหารได้นะครับ ส่วน combo อื่นก็ไม่ได้มีอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นนะว่า Ranger ประเภทที่ก็ไม่ต้อง combo นี่ก็ใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวไกรทองไม่เห็นเลยจริง ไม่เห็นเลยนะทั้งเกมเล่นเกมตั้งรับนะครับคือผมเนี่ยก็พยายามกวาดตาดูจากหลายๆทีมนะครับจากหลายๆคนนะครับก็เรียกได้ว่าไม่เห็นแล้วครับด้วยความที่ว่าตัว Ranger เนี่ยมันไม่ได้เก่งไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคือตัวไกรทองเนี่ยมันทำมาออกมาในภาพกว้างๆซะมากกว่าด้วยความที่ว่าเกมเขาดันให้จุดเด่นที่แบบเด่นจริงๆก็คือตำแหน่งยืนครับที่ไกลถึงจุด770พอมันยืนไกลประมาณนี้นะครับจุดอื่นๆมันก็เลยต้องถูกลดประสิทธิภาพคือแนวเกมจะเป็นแบบนี้จริงๆนะคือไม่งั้นเนี่ยสมมตินะถ้าสมมติทำไกลทองมายืนไกลสักขนาดนั้นครับ damage 999จุดก็ตัวใครตัวมันนะเกมเขาก็จะแบบว่าประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยพอไกลทอง โอ้โหนี่อะไรนะเอาศิวะนะครับประดับ ID หรือเปล่าหรือว่าบูชายันอะไรไหมนะครับ อันเนี้ยตามที่ดูนะคือเราก็จะเห็นครับว่า Ranger ตัวหลังทางหลังเนี่ยมันจะแบบไม่ต่างกันมากนักแล้วแต่ combo ก็จะเห็นนะครับว่าไม่หยุด5ก็ทางแรกนี่จะถูกใช้กันเยอะนะครับแต่ไกรทองเอาตรงๆนะ damage เทียบบาวล็อกไม่ได้นะครับ อาจจะประมาณ ซารีไอดอลนะครับซารีซูเปอร์ไอดอลก็พอจะได้อยู่นะครับส่วนป่วนเนี่ยผมมองว่าจริงๆป่วนอันเนี้ยมันก็โอเคนะเพราะว่า กระเด็นนะครับมันก็ทำให้ศัตรูนะครับเสียจังหวะแล้วก็เสีย cooldown skill ได้ผมมองว่าตรงนี้เป็นค่อนข้างจุดที่ค่อนข้างจะดีนะครับส่วน combo ความสามารถเนี่ยคือมันจำเป็นจะต้องขึ้นเป็น9ดาวนะแล้วก็เอาให้ได้แร่หนืดซึ่ง combo แร่หนืดเนี่ยคือมันมีตัวรองรับนะครับอย่างตัวบาวยมทูตนะครับแล้วก็ตัว บาวล็อกเองนะครับมันก็เลยทำให้ดีไปในทาง combo ซะมากกว่าอื่นๆคือมันยังไม่ชัดนะดีระดับสูงก็เลยจะไม่ค่อยเห็นอ่ะเดี๋ยวลองไล่ๆดูว่าถ้าสมมติเป็นซัก master 2จะมีบ้างไหมนะครับสำหรับตัวไกรทองผมว่าก็น่าจะยังเห็นน้อย อ่ะมีอยู่นี่มีอยู่จริง ก็ยังมีอยู่นะครับผมก็ยังมองว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ เอาเมื่อกี้ตกใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าคือเราก็จะเห็นน้อยครับคือส่วนใหญ่เนี่ยต้นมาร์ท2นะครับคือคลิปบอกว่าไว้เมื่อคืนนะเดี๋ยวพอสุดท้ายปุ๊บเขาก็จะไปมัดหนึ่งกันหมดอ่ะด้วย Ranger ทรงเดียวกันหมดเลยไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับนี่อย่างนี้นะ นะครับมาร์ท2ก็ โอ้มีปืนนะครับเพียบเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะถ้าจะทำ9ดาว max ในปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ยโดยที่ทีมยังไม่มีอะไรเริ่มต้นเลยผมว่าอย่าพึ่งก่อนมาเลือกทำตัวที่มันตึงๆได้มากกว่านี้เพราะว่าถ้าจะพึ่งพาทาง damage จริงจังกับตัวนี้ผมว่ามันอาจจะดูยิงไม่ตายนะ จริงๆครับแต่ว่ามันมีป่วนนะครับแล้วก็ combo ซึ่งผมได้ combo นะครับมันก็เลยทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะดูดีขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดู damage กันนิดนึงนะ เราใส่เกียร์ damage เท่าไหร่เนี่ยน่าจะจุดเดียว2จุดอ่ะจำเกียร์ตัวเองไม่ได้ครับกระต่ายนะครับเป็นพลังโจมตีรวมกับพลังโจมตีกายนะครับ ส่วนตีบวกศักยภาพน่าจะจัดเต็มเลยแหละผมจำได้ว่าน่าจะใส่ทั้ง นี่พลังโจมตีความเร็วในการโจมตีแล้วก็ critical ก็คืออัดหนักจัดเต็มเลยครับเดี๋ยวมาดูว่า damage จะประมาณไหนกับ9ดาว max นะครับ ไม่มีอัปเกรดธาตุนะ เดี๋ยวดูครับว่า damage ได้สักครึ่งหนึ่งไหม มาลองดูกันครับ นี่ครับ buff หน้าป้อมอย่างเท่เลยเคลื่อนที่นะครับมา buff อีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็สาด skill เข้าไปเปี้ยงนะครับก็นี่ครับประมาณนี้เกือบจะ ครึ่งหลอดอยู่เหมือนกัน จริงๆก็หนักใช้ได้นะพอขึ้นไปถึง9ดาว max นะครับแต่มันก็ตามสภาพแหละนะก็คือมัน9ดาว max มันก็ต้องดีตามนั้นแหละเรารีวิวหลายตัวให้ดูแล้วนะครับว่าพอเป็น9ดาว max เนี่ยมันเหนือกว่าชาวบ้านเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะบททดสอบกับ Ranger ด้วยกันเนี่ยทดสอบไปหลายคลิปแล้วลองไปดูกันได้นะคือด้วยความที่ว่าพอ Ranger มันยืนไกลความบอบบางมันก็จะ มีสูงมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้วย damage ของเขาเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากนักแต่ถ้าเกิดปล่อยให้เขาสร้างกลุ่มได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูนะสมมุติว่าแบบ กว่าศัตรูจะเคลื่อนที่เข้ามาครับนี่มันก็โดนครับการคงการคาดมันมีอยู่นะ skill กว้าง330จุด skill 1เนี่ย buff หน้าป้อมนะครับกว้าง330จุด cooldown skill 12วินะครับแต่ว่า skill 2คือ skill หลักเนี่ยกว้าง330จุดแต่มันมีการข้ามนิดๆอยู่นะ แล้วก็ cooldown skill 5วิ ผมมองว่าตัวนี้จริงๆเนี่ยดีแหละ นะครับผมปั้นเอาไว้อยู่หลาย ID นะเดี๋ยวมาให้ดูเกมตั้งรับกันสักนิดนึงแล้วกันครับนี่ตั้งรับคือชนะอย่างเดียวเลยจริงๆ ไม่ติงนางมีแพ้อยู่บ้างครับ มีแพ้อยู่นะพอมาช่วงที่บอทตึงนะครับนะตั้งแต่4วันก่อนนะครับคือชนะรัวเลยจริงๆด้วยความที่ว่า combo นั่นแหละไม่มีอะไรครับเอาตรงๆนะครับแล้วก็ ด้วยจังหวะความปวดนะครับยิงกระเด็นใส่ศัตรูนะแล้วก็ยืนค่อนข้างจะไกลครับคือถ้าไปเล่นในรอบหมุนเวียนนะผมว่า มันใช้ยากนะครับเพราะว่า map มันแคบนะตำแหน่งการยืนมันก็ไม่ support นะครับแต่พอกลับมาเป็น map ปกติปุ๊บนี่ก็ตามนี้เลย นะครับ นี่ครับยิ่งถ้า กองหน้าเราดีหรืออย่างเงี้ยผมมีไมกี้ใหม่นะครับไอดีนี้ดีเลยครับแล้วตัวผักก็เป็นตัวบาวอัศวินด้วย มันก็เลยยิ่งทำให้ ตำแหน่งข้างหลังเนี่ยดูนะมันก็เลยแบบว่าโอ้สบายครับ สบายเลยกองหน้ามีตัวผลักนะมีไมกี้เข้าไปป่วนนะครับข้างหลังมันก็เลยทำ damage ได้แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือบาวล็อกผมก็9ดาว max นะคือมันใกล้จะครบสูตรครบเซตอะ เหลือโยมทูตตัวเดียวแต่ผมจะยังไม่ปั้นนะผมจะรอดูเดือนหน้าก่อนนะครับว่า มืดใหม่จะโหดแค่ไหนนะครับซึ่งเกียร์เนี่ยก็แน่นอนครับจะต้องทำออกมา support ตัวมืดใหม่ด้วย skill บวกนะครับ skill บวกเนี่ย อาจจะเป็น skill ใหม่ได้เลย เหมือนตอนที่มูนเนี่ยไอ้มูนลาลาลอยออกมานะครับเขาก็มีเกียร์ออกมาเพื่อที่จะให้มันเนี่ยลอยได้นานขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่า นี่ดูนะโห skill ตัวมูนยกลอยยังดีอยู่เลยนะครับ โอ้โหไมกี้เขาครับ ได้ พลีชีพนะครับเดี๋ยวให้ดูนะจังหวะที่ไกรทองมันอยู่แนวหลังนะครับแล้วมันยืนได้นานนะผมว่ามันช่วยได้เยอะไม่ไหวละไปก่อนครับไปก่อนครับพัดไปก่อนไปเล่นอยู่หน้าป้อมนะ Ranger บางตัวมันไม่เหมาะกับการยืนรับ damage ตึงๆนะดูครับนี่พอตำแหน่งมันอยู่แบบนี้ครับ พัดทีเดียวก็เสี่ยวได้เลยครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันดูดีตรงการออกแบบแหละเพราะว่ามันเป็นแบบธีมแบบไทยๆนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับบิ๊กกุ๊กก็แบบได้แสดงความคิดเห็นว่าแบบทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยออกแบบ Ranger เนี่ยไปในทิศทางแบบว่า ทางฝั่ง เอเชียบ้างนะครับคือเราก็จะเห็นนะว่าถ้าแบบออกแบบมาเป็นแบบแนวเอเชียเนี่ยรายละเอียดมันดูเยอะนะรายละเอียดมันดูแบบว่าค่อนข้างจะยิบย่อยนะครับยิ่งเขาเห็นในตัว บาวช้างครับที่เขาเอาให้ไปออกแบบนะคือพอเราออกแบบได้ขนาดนั้นนะเขาก็คงตกตะลึงอยู่กันแหละว่าถ้าจะออกแบบ Ranger มาเป็นแนวธีมฝั่งเอเชียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเทพญี่ปุ่นนะครับ นะครับหรือว่าจะเป็นแบบฝั่งไทยหรืออินเดียรามเกียรติ์อะไรอย่างงี้นะ หนุมานครับผมว่ารายละเอียดมันเยอะ เขาก็เลยน่าจะแบบออกแบบยากหรือเปล่า <laughs> นะส่วนตัวผมมองว่าเอาแบบธีมมาสวมมันง่ายกว่าแบบแทบจะไม่ออกแบบอะไรเลยนะครับด้วยความที่ว่า คือส่วนหนึ่งนะ collabo ก็มาเดือนเหมือนเดือนครับแล้วก็ step อะไรมาเนี่ยมันมาถี่มากถือว่าเป็นเกมที่จุดที่ดึงดูดผู้เล่นน่ะมันคือพวกนี้เลยนะครับ collabo เดือนเว้นเดือนได้ลุ้นกันตลอดครับแสงมืดใหม่มาสลับเดือนเว้นเดือนเหมือนกันกระจายมาอย่างละหนึ่งตัวครับ นะครับมันก็เลยแบบว่า ลองคิดในมุมมองของคนทำงานนะ ผมว่าทุกอย่างแม่งบีบเต็มไปหมดอะแล้วก็เอาจริงๆที่รู้มาคือทีมเขาน้อยมากด้วยไม่ได้เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็พอเข้าใจแหละว่าแบบเรื่องของการออกแบบบางทีมันก็ ยากนะครับนะส่วนการที่จะ มีกิจกรรมออกแบบ ก็เดี๋ยวรอติดตามด้วยกันนะคิดว่าปีหน้าน่าจะมีบ้างแหละน่าจะมีตรงตรงตันๆบ้างเนอะหรือไม่ก็เปิดวงเปิดโหวตนะครับหรือไม่ก็ออกแบบมาทำเป็น Ranger สมัยก่อนเคยมีนะ ที่ให้วาดรูปนะครับแล้วก็เอามาทำเป็น Ranger นะครับตอนนั้นคือน่าจะเป็นตอนยุค ฮาโลวีนนะครับธีมฮาโลวีนนะตอนยุคของแซลลี่ขุนนางนะครับ โอ้โหนานมากจำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้แล้วซีซั่นไหนนะเป็นช่วงแบบ ต้นเกมเลยอะตอนนั้นก็คือเคยมีการให้ออกแบบนะครับแล้วก็มาทำเป็น Ranger นะ ดังนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ นะครับคือส่วนใหญ่หลังๆจะเป็นแบบว่า ขอ feedback เรื่องของ collabo อยากจะให้แบบ collabo เก่าเป็นเรื่องไหน <laughs> ไม่คิดเรื่องใหม่เลยใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมสุ่มหลายทีมแล้วนะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่ค่อยเจอ นะครับตัวบราวไกรทองนะครับยังไงอ่ะความนิยมเสื่อมถอยเหรอ ก็ไม่ขนาดนั้นนะ ส่วนตัวผมมองว่าก็มีดีตรงนี้แหละทาง combo ครับแล้วก็กระเด็นนะ นะครับดูแล้วกันนะคือ ทำลายจังหวะได้ครับ หรือไม่ก็ยิงคงยิงคลี นะครับ แต่ว่าทีมผมมันค่อนข้างจะ เจ๋งนะ ID นี้นี่เดี๋ยวไปไปมาถ้าเกิดเปิดเกียร์ได้นะเดี๋ยวมันจะเก่งกว่า ID หลักครับคือถ้าเกิดถึงวันนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยว ID หลักผมจะแบบว่าไม่เติมอื่นๆแล้วนะ ID หลักผมจะเติมแค่ part อย่างเดียวนะครับ นะแต่ว่าด้วยความที่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ID หลักผมเติมแค่ part อย่างเดียวมานานมากครับนานๆทีจะเติมการ์ด Ranger นะมันก็เลยทำให้ ID นี้เนี่ยไปไปมาข้ามหน้าข้ามตาแล้วผมว่า ID 3นี่คือ เอาจริงพอจะไปสู้กับ ID หลักได้อยู่เหมือนกันนะแต่ ID 3เนี่ย ผมจบ เต็มที่ตึงๆก็คือแบบมาร์3มาร์3แบบไม่ดันนะก็มาร์3ครับแต่ว่า ID หลักเนี่ยผมสามารถไปที่มาร์2ได้คือมันเก่งเรื่อมๆกว่าอยู่นิดนึงนะ นะครับส่วนยืนลีกก็ ถ้ามีคนมาตีก็เพชร1ครับ ID นี้เล่นง่ายอยู่ครับ ด้วย combo นะฉะนั้นเนี่ยการใช้งาน เอา Hyper Max ไว้ก่อนแล้วกันเนอะเอาจริงนะครับคือแบบไม่ต้องใช้อะไรมากนะเราไปเน้นแค่แบบว่า ยืนไกลๆครับแล้วก็ผลักกระเด็นทะลุ นะครับ หรือถ้าต้องการ combo จริงก็แนะนำว่าให้ขึ้น9ดาวแต่มันก็เหนื่อยว่ะเพราะว่าตัวแสงมืดนะความสามารถมันมี4อย่างครับแล้วแบบพอต้องการเป็นอย่างเดียวปุ๊บยากเลยครับตรงๆแต่ถ้าเกิดใครมี combo อยู่แล้วเนี่ยก็สบายครับ เพราะว่าแร่หนืดผมว่าถ้ามัน buff ก็ใช้ได้ตลอดกาลนะยิ่งช่วงนี้ก็ buff แร่หนืดอยู่นะ มันก็เลยเป็น combo ที่ดีครับก็เลยเห็นเลยนะครับว่าตั้งรับ ง่ายเลยครับเหนือกว่าชาวบ้านเลยครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่มี Ranger ตัวอื่นนะสมมตินะ ID นี้ผมไม่มีบาวล็อกนะ ID นี้ผมไม่มียมทูตนะครับ เอาตัดไมกี้ออกไปเพราะว่าไมกี้ตอนเดือนนี้ของเดือนนี้เดือนหน้าไม่รู้เดี๋ยวดูกันอีกทีนะไมกี้ตอนนี้คือมันติด bug อยู่เยอะนะครับบางทีมันกระโดดไปแล้วแบบ ข้ามทะลุป้อม เกมเล่นเกมตั้งรับ นะผมเห็นแล้วตั้งรับผมชนะมาเยอะเนี่ยเพราะว่าไมกี้ข้ามไปกระทืบป้อมเขาแตกนะ นะครับส่วนเกมเองก็แน่นอนอยู่แล้วครับมันเข้าไปช่วยได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย จะเปิดกันไหมมาคอมเมนต์บอกหน่อยอยากรู้เพราะยังไงมันก็มาอยู่แล้วนะมันเปลี่ยนแผนอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเขาคิดมาแล้วครับว่าเป็นบาวไก่ทองครับคือโดยปกติจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยหนอนแสงโอ้โหเนี่ยไอ Ranger ยืนไกลๆแบบนี้นะ สร้างปัญหาเยอะเหลือเกินครับ ไก่ทองช่วยเขาหน่อยพี่โอ้ทางนั้นตัวป่วนเยอะมากครับ มูลยกลอยครับ ลอยกันเต็มไปหมดเลยครับอันนี้ดูแล้วกันนะผมถึงบอกนะครับว่าผมแอบกลัว skill ใหม่อยู่เหมือนกันแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็น ทางปวดหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ โอ้โหดูครับยกกัน ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยพี่เอ้ยนะครับตัวใหม่มานี่เลยแบบว่า ถ้ามันป่วนได้ขนาดนี้ก็ปวดหัวโอ้ข้างล่างโล่งแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วครับ บ๊ายบายไปก่อนครับพี่เอ้ย โอ้โหจะอวยไกลทองซะหน่อยนะก็ไม่มีจุดที่มันทำให้อวยได้เป็นพิเศษนะเอาจริงๆนะไกลทองคือก็ว่ากันตรงๆนะครับ มันไม่ได้เด่นแบบเด่นไปสักด้านใดด้านหนึ่งนะคือถ้าจะเอา damage หนักๆจากไกลทองเนี่ยเกียร์ก็ต้องดีประมาณนึงหรือว่าอย่างเงี้ยก็ต้องขึ้นไปถึง9ดาว max นะหรือไม่ก็9ดาวเวล160นะเพื่อที่จะเอาค่าตัวเลข damage ให้มันสูงขึ้นนะครับคือด้วยค่าพลังโจมตีเดิมเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงนะค่าพลังโจมตีเดิมก็น่าจะล้านกว่านะ โอ้2 ล้านเยอะอยู่เหมือนกันนะนะครับตัวเลข damage skill นะครับ30 เปอร์ ไม่ใช่30 เปอร์30 เท่า 3,000% 30 เท่า นะก็คูณกันแล้วก็น่าจะพอได้อยู่ บินดูอนุญาตให้เดินทางผ่านไปครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยถ้าแบบจะใช้กันหรือเห็นน่ะก็จะเป็นเบาล็อกจะเยอะนะ คือตอนนี้มันชัดนะครับว่า แสงมืดตัวไหนที่มันแบบว่ายอดนิยมนะครับแล้วก็ขึ้นไปถึง9ดาว max ก็พอจะมีอยู่ นะครับแต่ว่าไกลทองเนี่ยผมมองว่า ถ้าแบบไม่มีทางเลือกนะ ถ้าไม่มีทางเลือกก็ได้ ได้อยู่หรือต้องการ combo ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดมีทางเลือกอื่นๆ เอาไปทางอื่นก็ได้ครับคือตัวมันไม่เด่นไปแบบในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะ นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติตำแหน่งยืนสมมติว่า Ranger ตำแหน่งยืนมันออกมาแบบปกติสักแบบ300กว่า400นิดๆอะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันจะเก่งได้มากกว่านี้ เพราะว่าเราสังเกตเห็นว่า Ranger พวกแบบตำแหน่งยืนประมาณนี้ครับค่อนข้างมีผลอยู่เหมือนกันนะ นานๆทีจะแบบว่ายืนไกลแล้วก็โหดด้วยครับอย่างตัวเมกุมินครับส่วนไอดีนี้เนี่ยผมไม่มีนะเมกุมินนะนี่ไม่ต้องพึ่งเมกุมินเลยครับนะครับก็พึ่งเบาล็อกพึ่งเบาล็อกนะนะครับส่วนตัวนี้แนะนำเลยครับค่อนข้างจะแจ่มเลยนะมาส่วนตัวนี้ก็ภาพรวมนะ ถามว่าใช้ได้ดีไหมใช้ได้ดีครับถามว่าเก่งไหมเก่งครับแต่ยังไม่ใช่ขั้นสุดยอดยังไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยยังอยู่ใน meta top ตำนานเห็นแล้วนะครับน้อยทีมากจริงที่จะแบบโผล่มาในเกมนั่นเองนะซึ่งผมไปไล่ดูก่อนหน้านี้นะครับว่าไม่ค่อยมีส่วนเกมต้อนรับคือไม่มีเลยอาจจะมีบ้างนะในแบบว่าตำแหน่ง อื่นๆของบน top ตำนานเนี่ยก็จะเป็นแบบผู้เล่นทั่วๆไปนะครับส่วนเมื่อกี้ Master 2ก็เห็นอยู่ก็ยังเห็นอยู่บ้างก็คือเหมือนประมาณว่าเขาน่าจะปั้นกันมาตั้งแต่แรกเพราะว่าตอนแรกๆผมรู้สึกว่ามันโหดมากกว่านี้นะครับส่วนณปัจจุบันถามว่าแบบ nerf ไหมมันก็จะเป็นการ nerf ตามสภาพไม่ได้มีการ nerf แบบชัดเจนนะว่าแบบโอ้ยกอกระจากไอ้กากระจอก นะครับไม่ได้ขนาดนั้นนะก็เรียกได้ว่าการใช้งานภาพรวมก็ยังดีอยู่เพียงแต่ว่าแค่มันพอไม่สุดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนี่ยการจะเลือกปั้น9ดาว max ก็ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยว Ranger ออกมาครับก็ คงจะตามเปิดนะครับไม่รู้จะเปิดอะไรนะหรือไม่เปิดก็ไปรอเปิด ตัวมืดใหม่เดี๋ยวก็ไม่รอ มืดใหม่นะเราไปรอมืดเก่าแล้วกันเพราะมืดเก่าก็ยังไม่ได้การตีว่าจะเป็นตัวไหนมืดเก่าอยากให้มีตัวนี้มาจะเปิดได้นะเดี๋ยวทำไปถึง9ดาว max ให้ได้เลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้คิดเห็นยังไงกับบาวไกรทองมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับซึ่งใครไม่มี ID เล่นนะกลับมาเล่นไม่มี ID เล่น ID ไม่ไหวแล้วครับก็แนะนำร้านซื้อขาย ID เกมเรนเจอร์ร้านนี้นะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับไปซื้อเลยครับ ID สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยเลือกโคโลโบสั่งมืดเกียร์โดนแน่นอน combo ต่างๆครับเดี๋ยวแปะลิงก์จำนวน ID ที่ปักหมุดคอมเมนต์เอาไปหาเลือกดูได้นะหรืออยากได้แบบไหนเพิ่มเติมก็ทักแชทไปที่ร้านทาโร่เรนเจอร์นะครับจะขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ID สวยสะอาดราคาร้อนผูกลายนะจะซื้อจะขาย ID ต้องทาโร่เรนเจอร์เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยครับมีกิจกรรมดีๆที่ทางร้านอยู่เรื่อยๆนะครับก็ไปสนใจนะรีบไปจัดกันได้ครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวอนุวิทย์นะครับก็รอนะครับอาจจะวันอาทิตย์วันจันทร์เดี๋ยวรีวิวให้ดูกันนะครับว่าอนุวิทย์การใช้งานล่าสุดเป็นยังไงบ้างนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ